พวกเราในตอนนี้ติดอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่งกลางมหาสมุทรครับและจะต้องเอาตัวรอดอยู่ที่นี่ไปอีกเจ็ดวันครับและเรือที่เพิ่งออกไปลำนั้นคือทางออกทางเดียวของเรา
ทำไมต้องหาทำด้วย
ก็มันน่าสนุกดีถึงที่นี่จะสวยมากแต่ก็ไม่มีใครมาตั้งรกรากและอยู่รอดบนเกาะนี้กว่าสองร้อยห้าสิบปีแล้วครับแต่เจ็ดวันต่อจากนี้พวกเราจะลองดูเหลือเวลาอีกราวๆสี่ชั่วโมงก่อนจะมืด
ร้อนสุดๆไปเลย
เราต้องสร้างที่พักกันเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมเราไม่ตั้งแคมป์ตรงนี้ล่ะแถวนี้ดูดีนะเอาละงั้นพวกเรามาเริ่มด้วยการออกไปหาฟืนกันก่อนส่วนนายสองคน
จะตั้งแคมป์
ใช่
ตามสบายเลยมาเธอช้อนมาชะเลอร์
จะตั้งแคมป์ยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้วเราก็ลงมือในทันทีและพวกเราก็ต้องระวังเพราะว่าข้างบนนี้คือต้นไม้ที่อันตรายที่สุดในโลกนะมันมียางพิษที่สามารถฆ่านายได้จริงๆเลยละ
แล้วมายืนตรงนี้กันทำไม
ระหว่างนั้นโนแลนและแม็กก็กำลังก่อกองไฟ
เป็นไฟที่ใช้ได้เลยนะ
ยังไม่ได้จุดเลยเนี่ย
ฉันว่ามันเป็นจุดที่โอเคเลย
และชอนก็เริ่มวางโครงสร้างที่พักของเราแน่ใจนะว่าจะไม่พังใส่หัวพวกเราอ่ะชอนเหมือนคุณพ่อนักเอาตัวรอดเลย
แน่สิ ก็ยังดีนะ
ระหว่างรวบรวมวัสดุมาเพิ่มเราก็เจอกับพวกสัตว์ป่าบนเกาะนี้ครับว้าวดูไก่พวกนั้นสิ นี่เดี๋ยวอย่าหนีสิจากนั้นผมก็ได้รู้ว่าทำไมพวกไก่ถึงกลัวเราขนาดนั้น เฮ้ยนายทำอะไรอยู่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวอะไรนะ
อ๋อเออมีดนะ
นี่นายพยายามจะฆ่าไก่พวกนั้นเหรอ
ขอฉันสักตัวเถอะนะ
เราไม่ฆ่าไก่นะ
จิมมี่นายกินอะไรไปก่อนมาเนี่ย
เงียบนะ เราใช้เวลาที่เหลือของวันแรกเตรียมแคมป์ของเราซึ่งเรียบง่ายมากๆผมจะพาคุณทัวร์แคมป์นะนี่คือกองไฟและเราจะทำอาหารตรงนี้มานี่สิ
<laughs>
และนี่คือที่นอนของเราแค่นี้แหละจบทัวร์แล้วเราดึงลังอุปกรณ์เอาตัวรอดขึ้นมามีอาหารมีน้ำและสิ่งสำคัญสุดพลุสัญญาณเผื่อมีคนบาดเจ็บและพอพระอาทิตย์ตกดินเราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยยกเว้นอย่างเดียว เดี๋ยวรอก่อนครีมกันแดดมันไวไฟไหมนะ
โอ้
จบวันที่หนึ่งแล้วและผิวผมก็เริ่มจะไหม้แดดแล้วล่ะ
หวังว่าคืนนี้จะได้นอนพักนะ
และหวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
พรุ่งนี้เราต้องสร้างที่พักที่ใหญ่กว่านี้และพวกเราก็คือคุณพ่อตรงนั้นจะเป็นคนทำเนี่ย
เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวทำ
ฮะ
โอ้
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 โอ
จิมมี่นายเหมือนแม่เลยและชอนก็เป็นพ่อ
้
<laughs> ผมจะนอนแล้วล่ะไว้เจอกันวันที่สองนะ ตลอดคืนแรกที่นอนค้างพวกเราได้แต่นอนกระสับกระส่ายเราในที่นี้ก็คือผมเองเลยถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราจะจัดการมันในวันถัดไปเป้าหมายของวันที่สองก็ง่ายมากเราต้องสร้างที่พักที่ใหญ่ขึ้นและก็กันฝนได้ต้องมีที่นั่งที่สบายกว่านี้เพราะว่าเจ็บก้นไม่ไหวและก่อกองไฟที่ดีกว่านี้
ก้นฉันก็เจ็บนะ
เรากำลังมองหากิ่งไม้ยาวแข็งแรงแข็งแรงเพื่อทำเป็นคานที่พักเรานะครับแบบนี้เวลาที่ฝนตกน้ำจะได้ไม่ขังอยู่บนใบไม้และก็ผ้าใบแต่ไหลลงไปด้านหลังและขณะที่เราวุ่นอยู่กับการหาวัสดุมาทำที่พักใหม่แม็กกับโนไลก็ออกไปหาที่นั่งใหม่
นายเห็นนั่นไหม
เห็น
สีส้มๆนั่นอะไรอ่ะ
น่าจะเอามาทำที่นั่งเด้งๆได้นะ
พวกนี่มันทุ่น
นี่พวกมีอวนด้วยเราใช้มันจับไก่ได้นะ
เย้ยโอ้โหแมลงเต็มเลยแมงเต็มเลยแมลงเต็มเลย
จิมมี่เราเจอทุ่นลอยน้ำละเหมือนที่นั่งเด้งๆเลย
นี่ขโมยมาเหรอ
เปล่า
เขาขโมยมาเหรอ
มันมามันมาเกยตื้นเองอ่ะ
งั้นคงไม่ได้ขโมย โอ้ใช้ได้เลยอะโอเคเอาไปได้ตลอดวันที่เหลือแชนเลอร์ชอนและผมก็อัปเกรดที่พักจนเสร็จ
ใช่ไหม เออเนอะ
เดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีก
ตรงนี้ยังมีแดดเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันตรงนี้จะร่มครับระหว่างที่แม็กกับโนแลนไปเก็บมะพร้าว
เอาละ
ระวังนะมีดมันใหญ่มาก มะพร้าว
อร่อยมาก
และแน่นอนพยายามไล่จับไก่นี่เจ้าไก่หนีไปหนีไปหนีไปซะ
อะไรนะทำอะไรเนี่ย
โอเคช่วยเอาไว้ได้ วันที่สองกำลังจะจบแล้วนายคิดว่ามันเป็นไง
เหนื่อยมากแต่ก็ยังไหว
โนแลนล่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
ฉันว่าเราน่าจะคิดเหมือนกันว่าทำได้ดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยแต่ผมไม่รู้ตัวเลยว่าพอตกดึกทุกอย่างจะย่ำแย่ลงอีกมากแต่ตอนนี้ ถ้าคุณสงสัยว่าเราลงน้ำไปทำไมดูแชนเลอร์สิ นี่เป็นวิธีอาบน้ำวิธีเดียวของเราเราต้องเก็บน้ำจืดเอาไว้เพื่อทำอาหารแล้วก็ ไว้ดื่มไม่ให้ขาดน้ำตาย รู้ไหมว่าฉันคิดว่าไงหนุ่มๆเรามีน้ำอยู่สิบถังและตอนนี้ก็เหลืออยู่หก
อะไรเหรอ
นี่วันที่สองนะ
รู้แล้วฉันจะขอทำตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พูดว่าเราทุกคนจะต้องช่วยกันใช้น้ำอย่างมีสติมากกว่านี้
เห็นด้วย
เดี๋ยวนี่เห็นด้วยเรื่องอะไรนะ
ชอนฉันเห็นด้วยแทนนายแล้ว
อ๋อโอเคได้เลย
มืดแล้วด้วยต้องนอนกันแล้วเผื่อว่าถ้าคุณยังนึกไม่ออกพ่อหนุ่มแม็กคนนั้นคือคนที่เสียเงินไปในคลิปนี้และคลิปนี้เขาเสียเงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ในช่องนี้ช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
นี่แนะนำกันได้โหดร้ายมาก
ถึงแม้เราจะอัปเกรดที่พักแล้วแต่คืนที่สองก็แย่กว่าคืนแรกพวกเราไม่รู้ว่าเกาะนี้มีแมลงยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยและยังมารุมกัดเราตลอดทั้งคืนครับและไม่รู้ว่าทำไมผมกับแชนเลอร์โดนหนักสุด เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยอ่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดที่เคยเจอดูสิว่าแค่บนมือก็โดนกัดไปตั้งกี่แผลแล้วเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
และถึงแม้พอเราจะข่มตาหลับไปได้บ้าง คุณคงเดาได้ว่าพวกเขาจะทำอะไรถ้าไม่มีคนเฝ้า
ไปจับไก่กัน
ไม่ไปจับปลากัน
คือว่าเมื่อวานหลังจากที่ชายหาดตรงนั้นผมกับโนแลนเจออวนเต็มเลยวันนี้ คนอื่นๆจะมาช่วยผมทำกับดักไก่แผนคือจะเอาอวนอันใหญ่มาไว้ตรงนี้ผูกเชือกขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ จับไก่
ไปกัน
คือถ้าผมตื่นอยู่และไปห้ามเรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นแต่พอดูจากสภาพผมที่เหมือนจะตายเข้าจริงๆในตอนนี้แล้วพวกเขาก็ออกไปเล่นสนุกกันเต็มที่
อวนนี่อย่างเหนียวเลย
ใช่ไหมล่ะเอาแล้วนะ
หลังจากนั้นประมาณสามสิบนาทีพวกเขาก็ตัดอวนเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแล้วก็โยนเชือกขึ้นไปบนต้นไม้นะครับผูกเอาไว้กับอวนทั้งสี่มุมก็ได้เป็นกับดักแล้ว
ใช้ได้นะ
ดูดีเลยล่ะ
ดังนั้นหลังวางกับดักใหม่และใส่เหยื่อล่อก็ได้เวลาจับไก่แล้วอะไรเนี่ย
กับดักจับไก่ไง
ขอดูเชือกหน่อย
ไม่ไม่ให้ดู
นี่คือหายไปทำไอ้นี่มาเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
นึกว่าหายไปทำอะไรที่มีประโยชน์มาซะอีกบอกตามตรงนะตอนแรกมันดูเสียเวลามากๆเลยเพราะว่าสามชั่วโมงหลังจากนั้นน่ะพวกเขาก็ได้แต่รอและรอแต่ด้วยอะไรบางอย่างแม็กเนี่ยแหละที่ยังไงก็ไม่ยอมแพ้และในที่สุดหลังทนรอต่อไปอีกพักใหญ่
ใช่แล้ว <laughs> ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้
แม็กอะไรอะ
จิมมี่จับได้แล้ว
โอ้ไก่ตัวนี้ชิลมากเลย
ใช่
นี่คือไบรอันตัวใหม่เพื่อเป็นเกียรติแก่นกบนแพรู้ไหมเพราะว่านายใจดีกับมันฉันว่าถ้านายปล่อยไบรอันลงมามันก็คงอยู่แถวนี้กับพวกเราแหละ ปล่อยมันซะ
ได้เวลาปล่อยไบรอันแล้ว
ไบรอันโอ้ไม่นะไบรอัน
ไบรอัน
นายทำอะไรไบรอันอะ
นึกว่าเขาเป็นพวกเราซะอีกอะ
ฉันดักมันมากับมือก็
หลังจากจับไบรอันมาแล้วก็ปล่อยสำเร็จอากาศข้างนอกก็ไม่ค่อยร้อนแล้วอย่างเห็นได้ชัดและทำให้เรารู้สึกมีแรงจะออกไปผจญภัยกันครับ เห็นเกาะนั้นข้างหลังผมไหม เรากำลังจะไปตรงนั้นกันแม็ก
ไปกันเลย
ผมรู้นะว่าคุณคงคิดจะว่ายน้ำไปจากเกาะดีๆตรงนี้ไปหาโขดหินกลางมหาสมุทรทำไมและบอกเลยผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน
นี่มาดูหาเรื่องใส่ตัวนะ
นี่น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าเราเบื่อกันขนาดไหน
มันดูทั้งเปลืองน้ำแล้วก็พลังงานมากเลย
แม็กทำอะไรอ่ะ
พวกมีปลาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมด
จริงเหรอ
ใช่
มีปลากระเบนด้วยดูปลาพวกนั้นเด้
คลื่นพวกนั้นดูลูกใหญ่มากเลยและกำลังมาหาเราแล้ว
ระวังนะ
โอ้ยลูกใหญ่มาแล้ว
เราจะถึงแล้ว <laughs>
ดูเกาะตรงนั้นสิอยู่ข้างหลังเรา และก็ถึงแล้ว
วู้
ดูนี่สิน้ำทะเลซัดใส่เราจากทั้งสองฝั่งเลยหินพวกนี้มันลื่นมากๆอ่ะ
จะปีนขึ้นไปเหรอ
โอ้ตาย
โอ้นี่มันบ้ามาก
นี่มันเจ๋งสุดๆ
ทำได้แล้วไม่รู้ว่าทำไปทำไมหรอกนะแต่ก็ทำได้แล้ว โอ้ลงยังไงแล้วเนี่ยแล้วจะกลับไปที่เกาะกันยังไง
วิธีที่เร็วสุดคือโดดลงไป
ฉันไม่โดดแน่นอน
ระหว่างช่วงสุดท้ายที่ยังมีแสงอาทิตย์รู้สึกเหมือนเม็ดฝนนะเราก็สังเกตเห็นพายุที่กำลังใกล้เข้ามาเรากลับมาที่เกาะแล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนไม่น่าจะตกวันนี้เห็นเมฆพายุมืดมาแต่ไกลต้องเตรียมตัวแล้ว
ไปกันเถอะพวก
จะไปหลบไหนเนี่ย
โนแลน ซ่อมซะ
ซ่อมเพิงซะเอาไม่นะ
ฝนกำลังมาแล้ว
เก็บของเราด้วย
ไปเอาใบปลามาเยอะๆเลย
แชนเลอร์เอาใบมาอีกและพอแสงอาทิตย์หมดเราก็ไปหลบอยู่ในที่พักที่เพิ่งอัปเกรดเสร็จและเตรียมรอคืนฝนตกส่วนที่แย่ที่สุดก็คือความไม่รู้ มันมืดมากและคุณก็ไม่รู้ว่าฝนเข้ามาใกล้แค่ไหนแล้วกลายเป็นว่าพวกเราโชคดีสุดๆครับพายุสงบลงไปก่อนจะมาถึงเราแค่นิดเดียวแต่สิ่งที่ผมบอกได้เลยก็คือตอนท้ายคลิปนี้พวกเราไม่โชคดีอีกต่อไป
ทำไงดีตกหนักเลย
ไม่หยุดจับนี่ไว้ที
ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์
เอามาอีกทีนะอรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์
นี่พวกนายเป็นโรคเกลียดวันจันทร์กันหรือไงหลังอยู่เกาะกันมาสี่วันกิจวัตรยามเช้าของพวกเราก็มีหน้าตาประมาณนี้อย่างแรกตื่นและบ่นว่านอนลำบากแค่ไหน
เมื่อคืนนอนทรมานมากเลยอ่ะ
จากนั้นเราก็เข้าห้องน้ำหลายครั้งก็พร้อมกัน
ฉันประมาณที่ต้องฉี่พร้อมกับพวกนาย
แล้วก็กินอะไรเดิมๆอย่างอาหารถุงพวกเราเบื่ออาหารถุงพวกนี้แล้วคงพูดได้ว่าเรามีทางออกแล้วครับ โอเคฉันออกไปได้ประมาณนี้ขอให้สนุกนะ
โอ้พระเจ้า
ทั้งหมดนี่เพื่อปลาเหรอ
นายต้องออกไปไกลมากๆเลยเพื่อหาปลาปลามันไม่อยู่แถวๆน้ำสีฟ้านี่หรอกพวกมันอยู่แถวน้ำสีน้ำเงินเข้มๆโน่นทีนี้
นี่อาจเป็นไอเดียที่ดีมากๆหรือไม่ก็แย่มากๆ
ฉันว่าแย่มากๆแผนการมันออกจะอันตรายแต่ก็ง่ายแม็กจะทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์แรงมนุษย์และก็ลากชอนกับโนแลนออกไปยังมหาสมุทรส่วนที่ลึกๆครับและชอนผู้ได้ตำแหน่งเป็นคุณพ่อนักเอาตัวรอดจะจับปลาพวกนั้นและเอากลับมาบนฝั่งให้เรากินกัน
พวกนายมีเชือกไหม
ผมเอาเชือกยาวราวๆห้าร้อยฟุตมาผูกไว้กับพวกเขาถ้าเกิดพวกเขาต้องการความช่วยเหลือก็แค่ดึงกลับมาใช่ไหมชันเลอร์
ใช่
เชือกยังโอเคอยู่ไหมน่ะ
ยังเหลือเชือกอีกเยอะเลย
แม็กนายโอเคไหม
ฮะ
แม็กลากพวกเขาไปจริงๆอ่ะเนี่ย
เราน่าจะแก้เชือกนะแม็ก เพราะมันถ่วงเรา
ผมไม่มานึกเสียใจนะ
เราไม่มีเชือกแล้วแถมยังอยู่ไกลจากชายหาดมากๆอีก
ไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่เมาเรือหรอกนะ
โอ้ดูพายุนั่นสิ
นั่นพายุเหรอ
หนุ่มๆเราต้องรีบแล้ว
ฝนเหรอนะ
ฝนแหละ
เหมือนรู้สึกได้ว่าเชือกมันหลุดไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่นะ
รู้ไหมทำอะไรได้พวกเราตกปลาได้นะ
ฉันยังไม่ตกหรอกนะแม็กอยู่ในน้ำเนี่ย
นี่พวก
เชือกมันหลุดแล้วนะ
ตรงนั้นเจอปลาไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ยังไม่มี
เชือกอยู่กับเรานี่
เฮ้ย
โอ้
กินเบ็ดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
เฮ้ย
เราตกปลาได้
ดึงไว้ดึงไว้ก่อน
ใช่แล้ว
โอ้ เราได้แล้วเย้
โย่
เย้
วู้
และหลังจากตกปลามาสองชั่วโมงและใช้พลังงานไปเท่ากับกินปลาสองร้อยตัวผลงานที่ได้ก็มีแค่ปลาตัวเดียว กินได้ใช่ไหม
ได้สิกินได้
มันรสชาติเหมือนปลาที่ซื้อตามซุปเปอร์เลย
รู้ใช่ไหมว่าปลาในซุปเปอร์มันมาจากไหน
จากไหนอะ
มหาสมุทรไง
ถึงแม้ปลาจากมหาสมุทรนี้จะรสชาติดีมากนะครับมันก็ได้เวลากินอะไรที่อร่อยยิ่งกว่านี้มากอย่าง s'more
S'more
ก่อนอื่นพวกนายต้องเผาฆ่าเชื้อไม้ของนายก่อน
โอ้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนายเคยย่าง s'more มาก่อนสินะจิม
ก็ฉันมีบริษัทช็อกโกแลตนี่นะโอ้แม็ก
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โอ้โอ้พระเจ้าโอ้
เอาช็อกโกแลต Feastables ไปประกบไว้แบบนี้ตอนยังร้อนๆดูนั่นสิเห็นไหมอย่าลืมลอง Feastables bar ใหม่นะครับหลายๆคนชอบมันมากเลยขายหมดเกลี้ยงแทบทุกร้านไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราพยายามจะเติมสินค้าให้เร็วที่สุดคุณยังไม่ได้ทาน s'more ของแท้ถ้าไม่ใช่อันที่ทำจากช็อกโกแลต Feastables เหมือนรู้เวลาพอเราทิ้งตัวจะเข้านอนฝนก็เริ่มตกทันที
ทำไมทุกครั้งที่เราทำคลิปเอาตัวรอดฝนจะต้องมาตกตอนพวกเราจะเข้านอนด้วยนี่
บอกเลยว่าวันที่สี่ประสบความสำเร็จมาก
ใช่
เห็นด้วย
นายจับไก่ได้ฉันก็จับปลา
ขอเสียงให้อีกสามวันแห่งความหาธรรมด้วย
เย้
ผมเพิ่งตื่นไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
วันที่
ห้า
ฉันกำลังจะพูดเลย หนึ่งในเหตุผลที่เราเลือกเกาะนี้ก็เพราะว่ามันมีบ้านเก่าๆหรือซากปรักหักพังแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรและถึงมันจะอยู่บนยอดเขาวันนี้คือวันที่เราจะขึ้นไปสำรวจกันนะครับ
<laughs> ก็เอาสิ
ไม่เอาเว้ย
พอตกลงกันได้ว่าจะไปสำรวจซากกันเราก็ต้องกินอะไรซะก่อนท้องจะได้ไม่ว่างในขณะที่เรากำลังกินอาหารเช้าในถุงของเราโนแลนก็สังเกตเห็นอะไรที่น่ากินกว่าบนหาด
ตรงแนวชายฝั่งโน่นไง
อะไรอะ
มีแพะอยู่
ไม่ได้ดิเฮ้ย
มีแพะอยู่ด้วย
แม็กกินนั่นไม่ได้นะ
หยุดฉันไม่ได้หรอก
ไม่เออหนีไปเจ้าแพะ
จิมมี่
รีบหนีไปเจ้าแพะ ไปจากที่นี่ซะใช่แล้ว
ทำงั้นทำไมอ่ะ
มันเป็นพวกเรานะ
ไม่ใช่สักหน่อยนั่นอาหารอีกแล้วที่จิมมี่ไล่อาหารของผมไป
และหลังจากช่วยชีวิตสัตว์ตัวน้อยจากแม็กก็ได้เวลาไปสำรวจเศษซากกันแล้วเอาละไปกันเถอะ
น้ำเราจะหมดแล้วนะทุกคน
ฉันต้องพกไปด้วยตอนสำรวจ
เดี๋ยวเติมน้ำมะพร้าวไว้ระหว่างพวกนายไม่อยู่แล้วกัน
ไปกันปะ
ไปกัน
เฮ้
ใช่ไปเลยอีกเดี๋ยวฉันตามไปและพวกเขาไม่รู้ว่าผมมีเซอร์ไพรส์รอพวกเขาอยู่ที่บนซากปรักหักพังครับเดี๋ยวรู้ครับว่าคืออะไร
มันแปลกนะเวลานายอยู่รั้งท้ายแล้วพูดกับกล้อง
ใช่เหมือนที่นายเสียเงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ไง
โอ้ใช่
ตามมาเร็วชาวแก๊ง
จิมมี่ฉันเชื่อใจนายนะ
แว็บแรกนะฉันคิดว่านี่คือภูเขาลืมไปว่าเรายังไปไม่ถึงตีนเขาเลยระหว่างปีนเขาลูกนี้ขอบอกหนุ่มๆเกี่ยวกับ Western Union ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน Western Union ทำให้คุณโอนเงินให้เพื่อนและก็ครอบครัวได้อย่างง่ายดายทุกที่บนโลก
ขึ้นไปก่อนนะ
ใช่พูดต่อไปเลยจิม
นี่รอฉันก่อนสิ
จะไปถึงโน่นเลยเหรอ
Western Union ยังมีทั้งเว็บไซต์และก็แอปฟรีที่ใช้งานง่ายและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
คุณยายฉันก็ใช้ได้งั้นเหรอ
คุณยายก็ใช้ได้แม็กและก่อนจะมาที่นี่ผมก็ใช้
<laughs>
Western Union จ่ายค่าเรือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พวกระวังหน่อยดี
แป๊บนะ Western Union ผมใช้ Western Union จ่ายค่าเรือที่มาส่งผมที่เกาะนี้ด้วยเพราะให้บริการมาถึงหนึ่งร้อยปีผมวางใจได้ว่าเงินจะถึงมือผู้รับแม้ผมจะอยู่ในสหรัฐดูซิว่าเราขึ้นมาจากหาดไกลแค่ไหนแล้ว
ไอ้นั่นมันนั่นมันสายรุ้งเหรอสายรุ้งใช่ไหม
โอ้ใช่
อะไรกันเนี่ย
สุดยอดเลย
ฉันไม่อยากทำตัวเป็นตัวทำงานกล่อยนะแต่ฝนมาโน่นแล้ว
เมฆนั่นนะนะ
เมฆใหญ่พร้อมฝนละ
ใช่ตัวทำงานกร่อยของจริงนี่มองเห็นชอนด้วยแหละพวกเขากำลังสร้างที่พักอะ
ชอยกำลังทำมื้อเย็น
ชอน
ฉันเห็นพวกนายนะ
ชอน
เอ้ย
ได้ยินด้วยอ่ะ
สู้เขานะ
ท่านเนิร์ดก็โบกมือหน่อย
เอา
โอ้เขากำลังโบกมือ
มันจะมืดแล้วไหมตอนเรากลับทางนี้กันอะ
ใช่
แล้วจะมองเห็นได้ยังไง
เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้เรื่องนั้นน่ะ
มันต้องแย่มากแน่ๆถ้ามีใครร่วงลงไป
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้เป็นไรไหม
ไหวไหม
โอ้
ยังอยู่
เห็นตรงนั้นไหมหนุ่มๆมาเร็วมา
<laughs>
มาตรงนี้ขอต้อนรับสู่เซซาก
โอ้
นี่มันเจ๋งสุดๆเลยเพื่อน
พวกทำไมมันมีกล่องสีเหลืองล่ะ
ใช่นี่มันอะไร
ดีใจที่ถามนะฉันจ่ายเงินผ่าน Western Union ให้คนกลุ่มหนึ่งหนึ่งหมื่นดอลลาร์ให้ยกกล่องขึ้นมาบนนี้
จริงดิ
โนแลนมีแฉลงอยู่ในเป้นาย
<laughs>
นายว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
พิซซ่าเหรอ
นายรู้ว่าน้ำดื่มพวกเราจะหมดนายเลยใส่น้ำเพิ่มไว้ในกล่องนี้
ระหว่างเปิดได้โอกาสดาวน์โหลดและก็ลงทะเบียน Western Union แล้วนะครับธุรกรรมแรกฟรีค่าธรรมเนียมแค่ไปที่ western union dot com slash mrbeast นะฮะผมรู้ว่าจะใส่น้ำกับอาหารไว้ในกล่องนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วผมใส่อะไรที่ดีกว่านั้นเอาไว้แม็กนี่ทำให้นายนึกถึงอะไรไหม ถือรูปตอนเสียเงิน แปดแสนเอาไว้นะส่วนนี้ก็ตอนเสียไปอีก เจ็ดแสน
พวกทำไม ทำไมเล่นกันเงี้ย
เดี๋ยวก็รู้รอแป๊บไม่ต้องห่วงนะเอาละไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อซ้ำเติมแม็กที่เสียเงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์นะ
จริงอะเพราะรู้สึกเหมือนกำลังซ้ำเติมกันเลย
ฉันทำแบบนี้เพราะอยากจะให้โอกาสนายอีกครั้งในคลิปสุดท้ายนี้
ไม่ไหวอะ
นี่โอกาสสุดท้ายนะ
โอกาสที่สามเหรอ
โอกาสสุดท้ายถ้าไปดูคอมเมนต์คลิปที่แล้วทุกคนเอาแต่ขอให้พาแม็กกลับมาพาแม็กกลับมา
โอกาสอีกครั้งฉันได้โอกาสอีกครั้งอะ
ขอให้ชนะนะ
นี่โอกาสแก้ตัว
นอกจากโอกาสแก้ตัวแล้วยังมีเศษซากอยู่แถวนี้ไปดูกันเถอะ
โอกาสที่สามแล้วพวกจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกนะ
อาคารนี้เก่าเกือบร้อยปีเลยนะลองนึกภาพตอนสร้างเจ้านี่เมื่อร้อยปีก่อนสุดท้ายก็เอาไว้ให้พวกยูทูบเบอร์มาสำรวจสิ
ว้าวนี่มันเจ๋งสุดๆ
ทำไมมีกระบองเพชรอยู่บนนั้นมันไต่ขึ้นไปเองหรือว่ามีใครเอากระบองเพชรไปวางไว้บนนั้นน่ะ
กระบองเพชรมันไต่ไม่ได้นะจิมมี่
มันไม่มีขาซะหน่อย
โอ้พระเจ้า
ลองไปดูที่อีกด้านของกล่องเถอะยังมีเศษซากอยู่ฝั่งโน้นอีก
นี่มันบ้ามากพวกนี่ดูต้นไม้ที่โตรอบๆหินพวกนั้นสิ
ว้าวพวกนายว่านี่มันคุ้มกับที่เราเหนื่อยไหมเนี่ย
ฉันได้โอกาสที่สามก็ต้องบอกว่าคุ้มค่า
เอาละลำเอียงแล้วพวกนายสองคนละว่าคุ้มไหม
ไม่อะ
ในกล่องมันไม่มีพิซซ่าไม่คุ้มสิ
<laughs> ถึงตอนนี้ดวงอาทิตย์ของวันที่ห้าก็จะตกดินแล้วระหว่างทางกลับไปที่แคมป์เราก็แวะที่ยอดเขาเพื่อชมวิวให้เต็มที่ไม่มีใครที่ฉันอยากจะมาไต่ขึ้นเขาด้วยมากไปกว่าพวกนายแล้ว
ขอบใจ
อาจจะเดเวนเดอะร็อกจอห์นสันแต่นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว
เข้าใจได้
พูดจากใจเลยนะฉันคงจำมันไปตลอดชีวิตเลย
ฉันด้วยวิวพวกนี้คุ้มค่าที่ขึ้นมามากเลย
เก็บแคมป์เรียบร้อยเสริมให้แข็งแรงกันฝนน้ำมะพร้าวอาหารก็พร้อมได้น้ำเพิ่มมาอีกเต็มมันเริ่มมืดแล้วแปลว่ามองในป่าไม่เห็นด้วยซ้ำผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะฝ่าความมืดลงมาจากเขาผ่านป่าพวกนี้ยังไง
พอกลางคืนแล้วยิ่งยากเลย
โอ๊ย
กระบองเพชร
โอ๊ย
เป็นไรไหม
แค่โดนหนามทิ่มน่ะ
แต่พวกเราไม่รู้ตัวเลยว่าแค่โดนกระบองเพชรทิ่มตอนกลางคืนเป็นเรื่องเล็กไปเลยครับ เพราะว่าพวกเราเจอทางตันซึ่งค่อนข้างน่ากลัวเมื่ออยู่กลางป่า
ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้หรือว่าทางนั้น เดี๋ยวฉันเห็นอะไรสามอย่างมีอันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้ตรงนี้นี่ก็ทางไปด้วย
นี่
นายแน่ใจนะ
แน่ใจเหรอ
หรือทางนั้นไหมมันไม่น่าจะใช่ตามมาเร็วทุกคนฉันจะสุ่มเลือกสักทางแล้วตามฉันมา
เดี๋ยวไม่นะไม่ฉันว่าต้องทางซ้าย
โอ้ซ้ายเหรอ
ไม่มันต้องทางนี้อ้อยฝนตกแล้วและค่ำคืนนั้นเราน่าจะโชคดีสุดๆไปเลยเพราะว่านอกจากจะหลงแล้วยังเจอฝนอีก
โอ้
นายแน่ใจนะว่ามาถูกทางแล้ว
จิมมี่ไปทางนี้
เราต้องไปทางไหนอะ
บอกแล้วว่าต้องไปทางซ้ายมาทางนี้
เดี๋ยวแชนเลอร์แชนเลอร์นายมั่นใจแค่ไหนอะ
มั่นใจ สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าทางนี้
แล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีกว่าเหรอ
นายมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ
เลือกได้ยังข้างเขามาตกหนักมากเลย
ไปเร็วฝนตกแล้ว
เออโอ้ยไม่สนแล้ว
โอเคทำไมเราเลือกแล้วแต่เปลี่ยนใจเลย
ไม่สนนะ
อ๋อพวกแย่แล้วล่ะพื้นมันลื่นแล้วฉันว่าเราไม่ได้ไต่ทางชันขนาดนี้ขึ้นมานะโอ้ยเกือบหน้าทิ่มแล้วอะว่าเราจะยังโชคร้ายไม่พอนอกจากจะต้องฝ่าฝนและก็หลงทางแล้วยังมีเรื่องที่สามมาเพิ่มอีกบนหัวพวกนายคือต้นไม้ที่อันตรายที่สุดบนโลกเวลาฝนตกพิษมันจะไหลออกมาโดนแล้วจะทำให้ผิวไหม้ระวังยางต้นไม้อันตรายนะเพราะว่าฝนมันตกแล้วอะ
เราต้องทำยังไง
อย่าให้ยางพิษมันหยดใส่
โอ้ confirm หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยนะว่านี่ต้นไม้อันตรายอ่ะ
งั้นเราก็ใกล้ถึงแล้วและไม่เกี่ยวว่าเราจะมาถูกทางหรือเปล่าดูเหมือนว่าเราจะใกล้ถึงแคมป์แล้ว
นั่นซ้ายนี่
เจอทรายแล้ว
อ๋อ ขอบคุณพระเจ้า
เรารอดแล้วเหรอ
<laughs> แคมป์อยู่ตรงนั้นนี่ได้โอกาสแกล้งให้ชอนตกใจแล้วนะรวมหัวกันดีไหม
เอาสิ
แน่นอน
โอเค
โอ้ให้ตายโอ้พระเจ้าตกใจหมด
เรารอดแล้ว
ใช่กลับมาแล้ว
ทำมื้อค่ำไว้ให้น้ำมะพร้าวด้วย
อ๋อขอบคุณมากเลย
<laughs> ดื่มเลยพวก
ว้าวรสชาติเหมือนมะพร้าว หลังไปปีนเขามาพวกเราก็กินข้าวอาบน้ำและก็เช็ดตัวให้แห้งพวกเราได้แหงนหน้าดูดาวบนฟ้า เพราะเวลาเราอยู่กลางมหาสมุทรแบบนี้มันเหมือนกับว่าอยู่บนดาวดวงอื่นเลย แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็ซุ่มรอเราอยู่สิ่งที่เรากลัวตลอดทั้งคลิป
รู้สึกไหม
พวกข่าวร้ายมีน้ำขังอยู่บนหลังคาเราเต็มเลยฉันคิดว่ามันไม่น่าปลอดภัยนะที่เราอยู่ใต้หลังคานี้
ถึงเราจะพยายามปรับให้ที่พักดีขึ้นแต่น้ำฝนจากพายุก็เริ่มขังอยู่บนหลังคามากขึ้นเรื่อยๆ
น้ำที่ขังอยู่บนหลังคาเป็นไปได้ไหมว่ามันจะทำที่พักเราพังอ่ะ
และถึงแม้สิ่งที่เราต้องการที่สุดในคืนนี้คือการได้นอนหลับพวกเราก็ต้องลุกมาจัดการปัญหาก่อน
อ่าโอ้พระเจ้าพวกเราซวยแล้วพวก
ผมเพิ่งโดนฝนกระหน่ำจนน่วมตลอดทั้งคืนและหลังจากตากฝนไปสองชั่วโมงที่พักพังเละและเตียงเปียกโชกพวกเราก็หมดโอกาสได้นอนพักแล้วครับ
โดนฝนเทใส่ตอนกลางคืนเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดที่ต้องเจอเลยล่ะ
ผมเหนื่อยมากเลยหวังว่ามันจะหยุดสักที ถึงแม้มันจะย่ำแย่สุดๆสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือรอให้ฝนมันหยุดไปเอง บอกตามตรงเลยนะฝนเมื่อคืนเนี่ยโหดสุดๆไปเลย
นึกไม่ออกเลยว่าเคยหนาวขนาดนั้นมาก่อนไหม
วันนี้อยากทำอะไรล่ะโนแลน
ไม่รู้สิไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเลย
รอจะไปจากเกาะนี่ไม่ไหวแล้ว
ที่นี่มันแย่สุดๆไปเลยบอกตามตรงผมทั้งป่วยทั้งเหนื่อยมากและอยากกลับบ้าน
พอถึงจุดนี้เกาะนี้ทำให้เราทรมานมากอยู่ๆมันก็กลายเป็นฝันร้ายไปแล้วหลังผ่านไปหกวันที่ต้องทรมานทางกายสภาพจิตใจเราก็เริ่มเจ็บปวดตามกันไปมันมีขีดจำกัดอยู่นะครับว่าเราจะกินอาหารถุงหรือว่านอนตากแดดได้แค่ไหน ก่อนจะรู้สึกแย่สุดๆไปเลยและผมเริ่มรู้สึกแย่มากๆตอนนี้ทั้งปวดหัวแล้วก็เหนื่อยมากเห็นได้ชัดว่าพวกเราต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดถ้าอยากจะทำการท้าทายครั้งนี้ให้สำเร็จกำลังหา peach cobbler นะ
หา peach cobbler อยู่เหรอนี่ฉันเจอแล้ว
เพื่อพยายามกอบกู้บรรยากาศเราให้รางวัลตัวเองด้วยการกิน cobbler กระป๋องเป็นมื้อเช้า
อร่อยมากเลย
ใช้ได้นะ
ใช่
แบบอาหารกระป๋องและด้วยความช่วยเหลือจากอาหารเช้าแบบแปลกๆนี้
แชนเลอร์ happy แล้ว
พวกเราก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ
โนแลน
พวกในเครื่องใส่ต้นไม้เต็มๆเลย
แล้วเราก็ค้นพบว่าเราจะเอาตัวรอดในวันที่หกได้ยังไง
ใช่
เราเล่นสนุกไปด้วยกัน
เอาทรายมาอีกดิ
และผมก็เริ่มคิดได้ว่า <laughs> ถึงพวกเราจะต้องทนทรมานตั้งมากมายทำไมเราต้องไปเอาอันที่หนักที่สุดมาด้วยเนี่ยตลอดทั้งทริปนี้มีทั้งเรื่องสนุกเกิดขึ้นมากมายและการผจญภัยทำได้แล้ว <laughs> ช่วงเวลาแบบนี้เป็นอะไรที่หาได้ยาก และเมื่อมองย้อนกลับไปพวกเราคงจะจำช่วงเวลาแย่ๆไม่ได้ มากเท่าช่วงเวลาดีๆพวกนี้ นี่มันเจ๋งมาก และเมื่อวันที่หกของเราใกล้จะสิ้นสุดลง เราก็ฉลองคืนสุดท้ายกันด้วยกองไฟกองใหญ่ครับ ที่แทบจะเผาเราไปด้วยแล้ว
ใช่ร้อนแล้วเหมือน
นั่น
มัน
กัน
ดี
ใหญ่ไปหน่อย พรุ่งนี้พอตื่นขึ้นมา การท้าทายนี้ก็จบแล้ว และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่เจ็ด
ไปพาฉันไปจากที่นี่
เราก็เก็บแคมป์และทำความสะอาดพร้อมความคิดถึงในใจ นั่นคือไปจากที่นี่และไม่กลับมาอีก และก่อนออกจากเกาะผมอยากใช้เวลาตรงนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ พวกคุณทุกคนทำให้เราสร้างคลิปแบบนี้ต่อไปได้ และหวังว่าพวกคุณจะชอบกันนะครับ